สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบยี่สิบสามนะฮะธันวา ปีใหม่แล้ว สิ้นปีแล้วแป๊บเดียว ปีปีหนึ่งแป๊บเดียว นะครับ มาดูกับ Honda เอฟ ดี นะฮะ เอฟ ดี เครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบ ไฟท้ายแปดเหลี่ยม นางฟ้า สีขาวเดิมจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนห้าหมื่น นะฮะ เราขายแบบกลัวเพื่อนๆผ่อนแพง ขาย แสนเก้าเก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เห็นราคาต้นทุนแล้วแบบ โอ้โห ต้นทุนแพง รถตลาดซื้อเข้าแพง กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังตัวท็อปนะครับ เป็นเครื่อง วี เทค Airbag เอ บี เอส นะครับ เบาะหนังกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก เบาะหนังคู่หน้า พวงมาลัยสามก้าน เครื่อง หนึ่งจุดแปด วี เทค Airbag เอ บี เอส เกียร์ออโต้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้สีเดิม ยางปี ยี่สิบสาม นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เครื่องนิ่งๆ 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 ควันไม่ไหล นะฮะ ควันไม่ไหล สตาร์ทอยู่นะ สตาร์ทอยู่นะ ควันไม่มีไหลนะ เครื่องไม่หลวมแน่นอน ฝากระโปรงเดิมๆนะ ไม่มีชน ถ้าชนนี่โดนฝาโปรงก่อนแน่นอน นะครับ คานหน้าเดิมๆ ล้อโช้คเดิมๆ เครื่องนิ่งๆ ล้อโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะฮะ แผงหน้าเดิมๆนะครับ แผงหน้าเดิมหมด ไปดูแบบเรียวๆเร็วๆเลย เพราะว่าคันนี้แบบ ต้นทุนมาแรงมาก เราก็ไม่กล้าขายแรง เพราะว่ารถเราแต่ละคันนี่ ไม่ใช่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง นะครับ ก็ไม่แพงเลย เป็นเบาะหนังนะครับ ไม่กล้าขายแพง กลัวเพื่อนผ่อนแพง ก็ผ่อน สี่พัน ต้นๆนะฮะ สี่พันสอง สี่พันสาม สี่พันสี่ แล้วแต่เครดิตลูกค้า ลูกค้าไม่มีเครดิต ดอกเบี้ยก็ ก็กระโดดนะครับ ดอกเบี้ยกระโดด นู่นนี่นั่นมีหลายปัจจัยนะครับ ดอกเบี้ย แต่ สี่พัน ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย แน่นอนครับ ประมาณ สี่พัน ถ้าได้เจ็ดปีนะ แต่ผมว่าไม่ได้เจ็ดปีหรอก ประมาณ สี่พัน ต้นๆนี่แหละ ไม่เกิน สี่พัน กลางๆแน่นอน สี่พัน กว่าบาท สี่พันสอง สี่พันสาม นะฮะ แล้วแต่ว่าเขาจะขายประกันชีวิต เขาจะขายประกันชีวิตร่วมไหมอะไรไหมโอ้มีหลายเงื่อนไขครับ รถปี สองพันสิบ นะครับ รถปี สองพันสิบ นะครับ ปี สองพันสิบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี วี เทค Airbag เอ บี เอส นางฟ้าไฟท้ายแปดเหลี่ยม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ รถเรามีเยอะนะครับ มีเยอะมากๆ รถเรามีเยอะ นะครับ รถเรามีเยอะแต่ก็โล่งไปมากแล้วตรงนี้โล่งแล้ว เอามันซ่าขายแล้ว รอปล่อยนะครับ ฝั่งนู้นเหลือสองคันน่ะ ปกติจอดได้เยอะขนาดนี้นะตรงนี้เอามันซ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ